ว่าเราควรมีสำหรับการสอนเด็กคือเราอย่าเตลิดค่ะ เราอย่าแบบเสียงดังเสียงแหลมหรือทำให้ห้องมันยิ่งแบบเด็กถ้ายิ่งเราใช้เสียงแหลมเสียงที่มันกระจายออกไปเยอะๆอะค่ะเขาจะยิ่งเล่น
ค่ะ
เราต้องแบบพยายามเอาห้องให้อยู่คุมไว้แล้วบางทีสิ่งที่เวลามีพ่อแม่อยู่อ่ะบางทีน้องจะไม่รู้ว่า จะฟังใครจะฟังครูหรือจะฟังแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะ
ก็จะสับสนใช่ไหมคะ
แยก ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับครูเปรมถ้าแม่อยู่แล้วแม่พูด ครูก็จะหยุด แม่เองก็จะรู้ว่า
ค่ะ
แม่พูดแล้วแม่ต้องเบรกแหละเพราะว่าครูจะได้สอนแบบเนี้ยค่ะครูจะไม่ค่อยพูดแทรกแม่ถ้าแม่พูดครูก็จะให้แม่พูดก่อน แม่แล้วครูค่อยสอน
ค่ะ
เพราะไม่งั้นน้องก็จะไม่มีสมาธิเลย คุณแม่เอง
สับสนว่าจะฟัง
ใช่คุณแม่เองเขาก็จะเริ่มรู้สึกว่า เขาต้องให้ครูสอน แล้วเดี๋ยวเขาก็จะน้อยลง ถ้าคุณซาร่าเจอเคสที่แม่แบบ พอเราสอนกอ แล้วน้องออกเสียงไม่ได้ครูเปรมอ่ะจะสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กก็คือเราจะไม่มาแบบ ถ้าเขาทำครั้งแรกแล้วเขาทำไม่ได้เราให้เขาทำซ้ำแค่3 ครั้งถ้ายังไม่ได้ไม่เป็นไรคุณครูโน้ตไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยให้เขาทำซ้ำ